โอ้เป่าพี่เพชรเป่าให้พี่พลอยหน่อย เป่าให้หน่อยลูกเอาเป่า เอาเป่าเร็วหาย หายนะ อืม
แก
มามานี่พ่อเป่า
แล้วก็จะแกะ
ไม่ได้กินแผลทิชชู่
ไม่เอาที่เราแกะไปไปไป
ไม่ได้เป็นแผลและทิชชู่
อ๋อทิชชู่ ทิชชู่มันติดมันไม่ได้เป็นแผลน้องเพชรบอก
ไม่ไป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 
เออน้องพลอยบอกว่ามันเป็นแผลน้องพลอยน้องเพชรบอกว่าไม่ไม่ใช่แผลมันเป็นทิชชู่
ไปไปแล้ว
<laughs> ไหนไหนน้องเพชรเป็นแผลอยู่ตรงไหน อ๋อมันเป็นทิชชู่เหรอ
มาดับดับดับมาดับจุดจุด
มันไม่ได้เป็นแผลนะทิชชู่
ไปไปแล้ว
อ๋อมันเป็นทิชชู่ทิชชู่ติดเฉยๆ บอกพี่พลอยพี่พลอย
ไม่
มันไม่ได้เป็นแผลนะ
ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่เฉยๆ
อะไรแก ไม่ อย่ารีบออกอาย
หนูเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันหนูต้อง support กันนะลูกนะ
มาไม่ไม่แกะ
เข้าใจไหม อย่าหาเรื่องกันนะ อย่าหาเรื่องกันนะ อ่อนพอแล้วเพิ่นเนี่ยกำลังสิมาหับเพิ่นนั่นไปหับอ่าแอน
เอาไปใส่ก็ว่าไปยังมาถ่ายพอเลย
อืม
วุ่นไปกับว่าได พ่อจะมารับพ่อจะมารับ
ครับผมสวัสดีครับ เอ่อผมจะมาไลฟ์ เรื่องเรื่องเสื้อนะครับเสื้อที่เราเปิดขายเสื้อสิบปีหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งทศวรรษนะครับมันเป็น pre-order นะทุกคนเป็น pre-order นะครับแล้วเราจะ ปิดจองก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนี้ วันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับปิดจอง เสื้อสิบปีหมอลำใจเกินร้อยถ้าใครยังไม่ได้จองก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยหมดเขตวันที่ หมดเขตวันที่ยี่สิบเอ้ยวันที่สามสิบเอ็ด หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับผม เสื้อใจเกินร้อยปีที่สิบ ตอนนี้ มีคนจองประมาณเจ็ดร้อยตัว มันไม่ค่อยได้ขายเลยครับทั้งช่วงนี้มันมันภารกิจมันเยอะด้วยแหละครับมันหลายอย่าง ผมก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายประชาสัมพันธ์บอก แจ้งพี่น้องแฟนคลับ แต่ว่าเสื้อเสื้อก็ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะใส่ส่วนมากก็จะใส่มา เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลหรือมาเวทีหน้าเวทีคอนเสิร์ตใจเกินร้อยอย่างเงี้ยฮะ มาใส่มายืนยันตัวตน แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสได้มาเจอกันก็ซื้อเก็บไว้ในตู้เป็นที่ระลึกครับผม อ๋อหนูอยากไปใช่ไหมเอามานี่ก่อน หนูไปรับแม่ บอก
แม่แม่
หนูจะไปรับแม่
จะไปแล้วแม่
ที่สนามบิน
หนามิน
ขอนแก่น
สารแขน
จะไปงาน
แบบแม่นาน
ป้าใหม่
ทำไม
พัชรี
อาจดี
พัชรี โอ้ ตอนนี้ บอกบอกคุณย่าคุณยายก่อนตอนนี้
วันนี้
แม่
แม่
กำลังขึ้นเครื่องบิน
ทำไมขึ้นเครื่องบิน
มาจ้า
แม่แม่ พ่ออยากอะไร
อยากอะไร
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 อยากจุด
เฮ้
คุณ คุณจุดน้องเพชร
ตดใครตด
แม่หนึ่งไม่เจอ
เอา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  ใครอ่ะใครอ่ะ
เฟีย
ใคร
เด็กตาทีพ่อไป
เอา ครับเดี๋ยวพ่อพาไปใครโดนตีใครโดนยายแตนตี
ที่เจ็ด
เจ็ด อืม ใครโดนใครโดนยายแตนตี อะไรจะถอดเอาเหรอ
กับนะพ่อกับแม่แม่กบกับเราไปจะติดใจ พ่อไปจะตีให้
ใครกอดแม่ พ่อกอดแม่แม่กอดพ่อ
พ่อกับพ่อกับแม่เหรออยู่ไปกับกับพ่อ
ครับ พ่อกอดแม่ แม่กอดพ่อ
พ่อแต่
จ๋า หอมหน่อย
กดแม่แม่
หอมหอมพ่อหน่อย
กดแม่แม่
จุ๊บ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 ก่อน
กดแม่แม่
อืม
กดแม่แม่เลยแม่แม่แม่
อืม
ไม่ได้อยู่หลังแม่นะ
แม่เล่น
หนูอยากไปโรงเรียนหรือยังลูก
กดแม่แม่
อยากอยากไปโรงเรียนไหม
ก็ยิ้ม
อยากไปหาคุณครูไหม
บดอายแม่
ได้ไหนมา
ไม่โยนบดไม่มือเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ
หล่อไหม
นี่ จะจะแม่ทำไมเนี่ยเริ่ม ปิดเอ้ย
เอ้ย ไปโรงเรียนไหม เดี๋ยวพ่อพ่อเปิดวงก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปดูโรงเรียนนะ
นี่
โอเคไหม ไปโรงเรียนหนูกลางวันหนูก็จะได้มีเพื่อนๆ
เอ้ย เนี่ยเนี่ย นี่พ่อ
หืม
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาต
เออพอเนี่ย
เอ่อเรียนคุณย่าคุณยายของน้องเพชรน้องพลอยออนไลน์นะครับ
เห็นเออพอเนี่ยเห็นเออพอเนี่ย
หลายคนแบบเห็นคลิปสั้นๆเวลาน้องเพชรน้องพลอยเล่นโทรศัพท์
พอเนี่ยพ่อเอง
เอ่อคือจริงๆแล้วก็มีให้เล่นบ้างแต่ก็จะให้ดูแบบเหมือนกับ
นี่ พี่เองแม่เองพ่อเอง
เป็นการฝึก ทักษะ ครับแต่ไม่ได้ติดลูกไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับ
เออ พ่อจ๋าไปอยากไปจ้า
<laughs> พ่อจ๋าขยับไปจ้ะ ลูกไม่ได้ติดโทรศัพท์นะครับแต่ก็จะมีแบบตอนเช้าก็เปิดรายการที่สร้างสรรค์รายการที่พัฒนาทักษะเด็กพัฒนา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พัฒนาการของเด็กในการเรียนรู้ที่จะพูดจริงๆน้องเพชรน้องพลอยที่เขาพูดได้เนี่ยคือเขาดูดูรายการเด็กนะครับมันก็จะมีรายการที่สร้างสรรค์ เสริมสร้าง พัฒนาการของของเด็กนะครับ ส่วน เอาโทรศัพท์ให้เล่นแค่บางช่วงนิดๆแต่ว่าด้วยด้วยอาจจะด้วยความเป็นห่วงของ พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางบ้านนะครับบอกว่าแบบกลัวน้องเพชรน้องพลอยติดโทรศัพท์ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าผมห้ามอยู่ ยาอ่าคุณยายอ่ะยายแม่แตนท่านเป็นคนดูแลนะครับบางทีบางทีคือมันก็หลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือลูกสองคน บางครั้งถ้ามีแบบอะไรจำเป็นด่วนก็เอาเอาโทรศัพท์เอาเอาให้หล่อให้หลานอยู่เพื่อที่สิได้เหตุภารกิจด่วนๆนะครับบางอย่างที่มันจำเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีแม่บ้านแล้วก็เราก็ไม่ได้รับแม่บ้านนะครับก็จะมีแม่บ้านของของพี่สาวของเพื่อนบ้านนี่ครับก็มารับจ็อบสัปดาห์ละ สองวัน มารับจ็อบพิเศษทำพาร์ทไทม์สัปดาห์ละสองวันแล้วก็อะไรลูกอะไรคะ ไปไหนไปไหน
เอาถุงมือไว้ให้
ไปเอาถุงมืออยู่ไหนอ่ะ
ดูดูเนี่ย
คือมีแม่อ่าตอนนี้คือที่บ้านใหญ่เนี่ยครับที่ที่ขอนแก่นเนี่ย
มานี่
อะไรลูกเราไม่ได้มีแม่บ้านเพราะว่าคือตอนนี้น้องเพชรน้องพลอยก็โตแล้ว นะครับ
ถุงเหรอ
อะไรเอาอะไรลูก
ถุงหนูเนี่ยเอาถุง
เอาถุงมือ เอาทิ้งขยะ ขยะอยู่ข้างนอกก็มีมามาอย่าไปจับมันสกปรก มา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  เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีพ่อพาขึ้นรถเลยนะหนูเตรียมตัวนะลูกนะ
ไปกันนะ